วันนี้วันที่ 10 ของการเดินทางของเราไป Lindau และอูม โดยเริ่มต้นจาก Munich ส่วนเสบียงของเรานั้นทั้งหมดถุงนี้แหละ มีขนมปังแฮม นม แล้วก็แอปเปิลที่โรงแรมให้หยิบฟรี ก็ปอกเก็บไว้ใส่ถุงแล้วก็ไปกินระหว่างทาง นี่คือมื้อเช้าและมื้อกลางวัน
Nächste Haltestelle, Karlsplatz Nord. Umsteigemöglichkeit for underground or suburban trains. Please change here.
ป้ายเนี้ยเห็นทุกที่เลย ขายหนังสือพิมพ์เหรอ
แปด
เขาขายหนังสือพิมพ์ คือหยิบได้เลยแล้วก็เอาเงินหยอด
อยู่ที่ป้ายรถรางฝั่งตรงข้าม Munich ฮับบานฮอฟ ก็คือ main station ของ Munich วันนี้เราจะต้องไปมาขึ้นรถไฟที่นี่เพื่อที่จะไป Lindau แต่ว่าตั้งแต่มาเหยียบที่นี่2วัน วันนี้วันที่3เนี่ยเรายังไม่เคยมาที่นี่เลย วันนี้ก็จะได้ลองเข้ามาดู
ตรงนี้เป็นป้ายรถ ราง
เรานั่งสาย 19 มาจากที่พัก
เราก็เดินเข้าไป
ก็ดูกว้างขวางใหญ่โตผิดกับลักษณะภายนอกที่ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
สถานีน่าจะทำเป็นของแฟรงก์เฟิร์ต
อ๋อแต่มีแบบหัวลำโพงใช่ไหม เข้าไปในส่วนของรางรถไฟก็คือตรงเข้าไปด้านในสุด ถ้าเข้าจากด้านหน้าก็ตรงเข้าไปในสุด
ไม่ได้อยู่เนินเบิร์กนะ อยู่ Munich นะ
การมาขึ้นรถไฟของ Munich ฮับบานฮอฟก็ไม่ยากนะครับ ถ้านึกถึงตอนที่ไปโตเกียวแล้วเนี่ย อันนั้นยังจะยากสักกว่า เพราะว่าที่เราปริ้นมาเนี่ย หรือถ้าเราหามาจากอินเทอร์เน็ตก็ตามเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเราจะต้องขึ้นที่รางเท่าไหร่ อันนี้คือราง 27 ใช่ไหม ซึ่งรางมันก็จะอยู่ติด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 กันหมดเลย ถ้าสมมุติว่ามาลงที่นี่ปุ๊บ เราก็จะออกไปแล้วก็ไปออกตรงกลาง ก็จบไม่ต้องไปเดินวกไปวนมาขึ้นชั้นไหนลงบันไดเลื่อนอันไหนอะไรเงี้ยก็คือง่าย อย่างของเราก็ราง 27 เนี่ยข้างหน้าเป็น 22 เราก็ต้องไปทางขวาทางนั้นอีก ของเราต้องมาขึ้นรถไฟที่ราง 27 นะครับ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ด้านหน้าสุดก็คือ
ด้านหน้ามันจะเรียงกัน 22 23 24 มาถึงจบที่
ใช่
26 แล้ว 26 แล้วเราหา 27 ไม่ได้ก็ต้องเดินเข้ามาในซอยลึกๆ แล้วก็มาเจอแบบนี้มีถึง
ก็คืออยู่ลึก
36 รางหนู นี่ไง 27 อยู่เนี่ย
ๆก็ยัง
เนี่ย
27
5 ถึง 26อยู่ทางซ้าย แล้วก็ 27 28 แล้วก็ 29 ถึง 36 ไปไกลนู่นเลย เขาวางแผนผังรถไฟมาดีมากเลยนะ ไม่ซับซ้อนอะ
เรานี่ต้องไปลง Immenstadt เพื่อที่จะต่อรถบัส ฉะนั้นของเราจะอยู่คันถัดไปข้างล่างเนี่ย 9:19 ALX 84134 Immenstadt เนี่ย คือถ้าจะเอารอบตรงจาก Munich ไป Lindau เลยอ่ะ ก็ต้องเป็น 10:20 ซึ่งเราจะทำเวลา เราก็เลยยอมต่อหลายต่อ
แต่ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกตั้งชั่วโมงหนึ่ง เราไป
ไปเดินสำรวจ
เดินสำรวจแล้วก็กะว่าจะนั่งกินในรถ ขนมปังที่สถานี Munich ก็ราคาเหมือนกับสถานีอื่นๆนะ มันก็ไม่ได้แพงกระโดดหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วอะนะ
แต่ว่าตั้งแต่มาที่นี่ขนมปังในร้านยังไม่ค่อยเจอถูกใจเท่าไหร่ ไม่เหมือนแถบด้านบน
มันก็ขนมปังซ้ำๆกันอะนะ ขนมปังมาใส่เขาเรียกอะไรเซซามิ
ไอแฮม
ซาลามิเซซามิ <laughs> แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกเนี้ย
มีแกงด้วย
รางที่ 27 จะไป Immenstadt 9:19 มันก็ควรจะต้องเป็น
สีเขียวนั่น
เขียวตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่เขียวอ่ะ
น้ำเงิน รถที่มันเหมือนขสมก.บ้านเรา <laughs> อันนี้มันรุ่นเก่ามั้ง ชื่ออะไรนะ อเล็กซ์
ตัวย่อ ALX
ร้านนั้นนะ RE โถ
ที่ก็
เรานั่ง2 ชั่วโมงรถเหมือน
อ๋อนี่มันที่นั่งไว้
ขสมก.บ้านเราเลยอะ รถคัน8 บาทอะ
อาจจะดูดี
<laughs>
เข้ายังไงเนี่ย
เข้าตรงนี้ล่ะ ตกลงมีห้องน้ำใช่ไหม เอ้ย มีคนอยู่ เอ้ย เป็นห้องแบบนี้เหรอ
ฮะ ผิดคาด
เฮ้ย ทำไมข้างในมันดูดีอย่างเงี้ย
ข้างในดูดีข้างนอก
รีส อันนี้อะไรวะ
อ้าว
นี่มัน first class นี่หว่า
เปิดขาดปะโถ
เวรกรรมโถ โถ เรานึกว่าเราจะได้นั่งแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ first class นี่ เห็นเขียนเลย ทำไมมันเหมือนกันเลยอะ first class กับไม่ first class เนี่ย เดินเล่นเหรอ โอ้โห ข้างนอกโทรมแต่ข้างในมี automatic ด้วย มีคนมาทำความสะอาดห้องน้ำด้วยนะ
Automatic ยังไง
automatic ตรงไหนวะ <laughs> นั่นมันตู้จักรยานปะ เฮ้ย <laughs> สนุกกันเนี่ย
เพราะตรงนี้น่าจะนั่งได้นะเพราะมันไม่งั้นมันก็ไม่มีครับ เนี่ย
เอ๊ะ อันนี้คือเรานั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้สิ
แล้ว first class มันก็คล้ายๆกันนี่
ก็ first class มันมีสี่ที่
เอาตรงนี้แหละ เฮ้ย อารมณ์แบบแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะ
แฮร์รี่พอตเตอร์อีกแล้ว
อีกแล้ว อันนี้ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถึง10 บาทไม่ง้อยอมมาทำเองก็ได้
ครัวซองชีส แล้วก็แฮมเอามาประกบกันเอง
<laughs> ที่ร้านเขาก็อย่างเงี้ยนะ
ที่ร้านก็ทำแบบนี้แหละ
ของกินที่นี่ก็ซ้ำๆกัน
ทำง่ายๆ
คืออร่อยแต่ว่ามันซ้ำเยอะ
จากคาฟบริน อีก2ป้ายเหรอโอ้เร็วจัง นี้ 10:18 เราต้องไปถึงตอน 11:02 น.ซึ่งเหลืออีกแค่2ป้าย
2 ป้ายแต่เหลือเวลาอีกตั้ง44 นาที
ป้ายละ20 นาที
แล้วพอเราลงแล้วเราต้องรีบเดินไปที่ป้ายรถเมล์ Oberstaufen ต้องเดินไปให้ถึงแล้วก็ขึ้นรถภายใน5 นาที
มาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จไหม เห็นยอดเขาอะไรก็ไม่รู้ Mount Elf นี่เขาปล่อยลงข้างล่างเลยนะ เนี่ยเห็นมีล่างๆด้วยเห็นรางด้วย ที่เราปล่อยไปนี่มันลงรางหมดเลยเหรอ ตายละถ้าเกิดว่าปล่อยระเบิดลงมาเป็นก้อนๆทำไงเนี่ย
ต้นไม้ที่ร้าน ถ่ายได้แล้ว เฮ้ยไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะอีก
คันไหนอะ
โอ้ เอาเบอร์2
นี่เหรอ นี่เปล่า
คันเดียวกันไป
ลองถามเขาดิ โอ
นี่ไงมีชื่อ
อินเมนสแตท
อันนี้เราเจอแล้ว
เพราะเนี่ยเขาเขียนเนี่ย
Oberstaufen เหมือนกับอันนี้เลย
อ๋อ
ใช่ป่ะเป็นบัสที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อแทนรถไฟ
ที่มันซ่อมใช่ป่ะ
บนรถไฟเขาประกาศ เป็นภาษาเยอรมันแต่เราฟังรู้เรื่อง <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ <chuckles>
เราเดารู้เรื่อง
คือคนที่ลงรถไฟอันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาขึ้นอันนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเหมือนกับจัดมาเป็นรอบพิเศษเพราะว่ามีอุโมงค์นึงอ่ะมันกำลังซ่อมอยู่เขาก็เลยต้องมาต่อที่นี่ โถวิ่งจะแทบตาย <chuckles> ที่แท้ก็อยู่แค่นี้เอง
อ้าว
<chuckles>
เราไม่รู้นี่ ถึงเร็วดีกว่าถึงช้า นี้เราก็ถ่ายวิวเมือง
อ้าวแต่ตรงนี้มันคือ Immenstadt
Immenstadt
จะไปโอเบอร์สเตาเฟิน
โอเบอร์สตาเฟินด้วยรถบัสคันนี้ แล้วจาก Oberstaufen ก็นั่งรถขึ้นรถไฟอีกต่อหนึ่งไป Lindau คือเราเลือกเส้นทางลำบากเพราะเราจะทำเวลา นี่เราออก 9:19 ไปถึงตอนเที่ยง 9 นาที ถ้าเราจะเอารถตรงเลยไม่ต้องต่อเลยก็ต้องรอ 10:20 ก็จะไปถึงประมาณบ่ายโมง ครึ่งแล้วมั้ง
วิวระหว่างทางนี่สวยมากเลย
ใช่ ตอนนี้มันโซนใกล้เทือกเขาแอลป์แล้ว ซึ่งเขตโอเบอร์ไบเยนที่เราจะไปก็อยู่ใกล้เทือกเขาแอลป์เหมือนกัน แต่ไม่รู้จะหนาวแค่ไหนนะ นี่ก็หนาวแล้วเนี่ย แต่วันเนี้ยกำลังสบาย
แต่แดดร้อน
วันนี้แดดออก โอเค
คืออากาศอะเย็นมาก แต่ว่ามันแดดออกมันก็เลยเจ๊ากัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดไม่มีแดดนี่ตายแน่ <chuckles>
ไม่ตายแต่หนาว ตรงนี้สวยมาก เอาว่าเยอรมันนี่จะน่าอยู่ก็คือเมือง นอกๆอย่างนี้แหละ
เนาะ
เมืองบ้านนอกอย่างนี้แหละ คือบ้านแต่บ้านนอกของเขานี่ไม่ได้แบบไกลความเจริญ
ตอนนี้ 11:09 แล้ว แต่ว่าในตารางเวลาเนี่ยเขียนว่า 11:07 ก็หลายๆคนที่ลงมาจากรถไฟก็ยืนรอ
คนขับยังไม่มาเลย
ไหนใครว่าออกตรงเวลาไง
นั่นดิเดี๋ยวเราไปไม่ทันรถไฟ Oberstaufen ไป Lindau ตอน 11:27 ทำไงเนี่ย
รถไฟจะออกตอน 11:32
แล้วทำไมเดินไปทางนั้น
ตอนนี้ก็เวลา 10:21 ไม่มีวี่แววคนขับ คนก็ยังรออยู่ เพราะฉะนั้นเราก็คงอาจจะต้องรอขึ้นบัส
รอขึ้นรอบถัดไป
39 รอบ
โอเบอร์สตาเฟิน
39 คันนี้แหละ
เราต้องไปให้ได้ไม่งั้น
แต่คันนี้ไม่ผิดนะ
นะ
Ich bin aber kein Schienenersatzverkehr, gell? Nein, Schienenersatzverkehr kommt auf 1.
อ้าว
Der kommt schon irgendwann. Ja, du entschuldigen bitte, aber ich bin kein Schienenersatzverkehr.
โอเบอร์สตาเฟิน
Ich bin ein normaler Bus, der überall anhält.
อะไรไม่เข้าใจ โอ้ sorry อ้าวเขาได้ Oberstaufen
Oberstaufen, ja. Ja.
ใจหมดนึกว่า
เออตกใจหมด สองคนนั้นทำอะไร ใจเสียเลย สุดเราก็ได้ขึ้นมาแล้ว เราจะไปทันหรือเปล่า
รอเปิดไฟหรือเปล่า
Ulm, Landkreis Bördepark.
มีกระเช้าด้วย ขึ้นไปข้างบนน่ะ นี่
เออ
ตอนนี้เรามาถึง Oberstaufen Hauptbahnhof แล้ว
ว่าแต่ Bahnhof มันอันไหน
ลงมาจากรถคันนี้ อ๋อ นี่ไง ทางเข้ารถไฟอยู่ทางนี้
เราถ่ายรูปกันอีกหน่อยก็ได้เพราะว่าเหลือเวลาอีก10 นาทีเนี่ย
เฮ้ย เราไปดูก่อนดีกว่า
สีสวยจัง
ทำไมประเทศนี้เขาชอบส่งดาวเทียม <laughs> หรือส่งเครื่องบินไอพ่นอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย ภูเขาตรงนั้นมีหิมะด้วยนะ วิวสวยมากที่นี่
เราก็มาถึงสถานีรถไฟ Oberstaufen Bahnhof เรากำลังจะขึ้นรถไฟต่อไป Lindau นะครับ
นี่เขาเขียนว่า Richtung Lindau
ใช่ฉะนั้นต้องเป็นทางนี้อย่างแน่นอน ว่าแต่จะขึ้นยังไงเลย
เนี่ย Richtung Richtung คือ destination
Richtung แปลว่าทิศทาง
อ๋อทิศทาง
ที่นี่สวยมากเป็นที่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นเขตนี้น่าเที่ยว วงเล็บถ้าไม่หนัก กลายเป็นว่า รถไฟที่ดูดีสภาพดีสุดกลับเป็นรถไฟของการรถไฟเองไม่เหมือนไทยต้องเป็นเอกชนถึงจะดูดีกว่า แต่เป็นรถไฟเอกชนดูไม่ดีเท่าอย่างไออากิริสที่เรานั่งก็ไม่ดีเท่า
บ้านแถวนี้ก็จะเหมือนแบบตัดไม้ทำอะไรสักอย่างแล้วก็เลี้ยงวัว
จากภาพใหญ่เลยนะ อันเนี้ยคือประเทศเยอรมันใช่ไหมคือจะบอกว่าที่เราอยู่มันอยู่ตรงไหน ประเทศเยอรมันเนี่ยคือตรงนี้ปึ๊บกลางๆเนี่ย ตรงกลางๆเนี่ย แล้วก็อันนี้ออสเตรีย ออสเตรีย อยู่ทางขวาล่าง แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์อยู่ทางซ้ายล่าง ทีนี้แนวของเทือกเขาแอลป์อ่ะ มันก็จะเป็นแนวนี้ประมาณพาดประมาณด้านล่างเหนือประเทศออสเตรียกับสวิตเซอร์แลนด์ แต่เป็นทางใต้ของเยอรมัน คือพาดตั้งแต่แถบเนี้ย ไปจนถึงฝรั่งเศสเลย จุดที่เราอยู่เนี่ยจะอยู่ประมาณตอนล่างของประเทศเยอรมัน คืออันนี้ Munich นะ มันสวยอ่ะ เป็นเพราะว่ามันอยู่ในแนวของเทือกเขาแอลป์ซึ่งอยู่ทางใต้ของประเทศเยอรมัน ซึ่งตรงนี้คือ Munich ประมาณกลางๆเนี่ยคือ Munich Danke schön ขนมปังอย่างเดียวแล้วกัน เราจะไปตรงสะพานนั้นให้ได้
นี่คือข้ามเป็นเกาะมาแล้วเหรอ
เนี่ยกำลังข้ามเกาะอยู่
จริงเหรอ
ก็เป็นเมืองที่อยู่บนเกาะ
อ๋อนี่คือเรากำลังข้ามเกาะ
เนี่ยฝั่งนู้นก็ทะเล
อ๋อ
เนี่ยฝั่งตรงข้าม
นี่คือเรากำลังข้ามมาบนเกาะซึ่งเมือง Lindau เนี่ยมันจะอยู่บนเกาะ Paper Glass Dosen อ้าวแล้วไม่มีพลาสติกอ่ะ อันนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถุง
อยู่ในกระเป๋า <laughs> ตอนนี้เรา
อยู่ที่ Lindau ฮับบานฮอฟ
รถไฟแบบนี้ใช่ไหมที่เวลาเราเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะไหลลงมา
เฮ้ยไม่ใช่นั่นเฉพาะรถไฟ
อ่ะแล้วอันนี้ล่ะ
อเล็กซ์ยี่ห้ออเล็กซ์อย่างเดียวอันนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ คืออเล็กซ์เนี่ย
ก็เคยเข้าอยู่แล้วไม่ใช่
มันพอกดน้ำปุ๊บมันก็เปิดลงไปให้เราเห็นรางข้างล่างเลยแต่อันนี้มันไม่ได้เปิดเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมือง Lindau เรียบร้อยแล้วประมาณเที่ยง 50 นาทีกำลังปริ้นตารางเวลาที่จะไปเมืองอูมอีกทีหนึ่งตอนประมาณ
นี่ครับ
4 โมงเย็น ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟ Bahnhof ของ Lindau ที่นี่ไม่มีการเดินทางท้องถิ่นภายในเกาะ
มีบัสแต่หมายถึงว่าไม่มีเหตุการณ์เดินรถอะไรเงี้ยเหมือน Munich ก็เป็น MVV แฟรงก์เฟิร์ตก็เป็น RNV เฮ้ย VRN หรือ RNV
ออดออดออดวันนี้คุณได้ปริ้นเกินจำนวนที่กำหนดแล้ว ทางเราจะขอเก็บเงินค่าปริ้นจำนวนแผ่นละ1 ยูโร
ไม่หยอดสักอย่างมีอะไร
ถ้าไม่หยอดคุณก็ขึ้นรถไม่ได้
มีเวลา 4 นั้นฮะ
เวลาคนมาตรวจตัวเขาก็จะอ้าวคุณปริ้นหลายใบ
อ๋อมี Toiletten ด้วย <chuckles>